สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเข้าสู่ช่องโมมี่ คำคูณ ลำเพลิน Official นะคะ เดี๋ยวจะพาอั่นเบิ่งบรรยากาศหน้างานค่ะนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานแล้วนะคะ ข้างไทยประกันบางพลีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาให้กำลังใจกันเด้อจ้ะ อืม มื้อนี้พื้นที่กว้างขวางนะคะมื้อนี้ พื้นที่กว้างขวางไม่แฉะนะคะมื้อนี้เป็นพื้นหญ้าพื้นแบบจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ เออ ตอนนี้พี่เอมมี่ก็กำลังคุยงานแล้วก็เตรียมแต่งตัวพี่น้องนะคะ ตอนนี้พี่เอมี่ก็กำลังหาชุดหาหยังอยู่เนาะ นี่ อันนี้ อันนี้พี่เอสนะคะ จะเป็นทีมงานป๋าช่วยพาม่วนเจหลีพาเพลินนะคะนี่ ตอนนี้คือเวทีนี่แล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องขาเวทีคือตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้ก็คือ ติดตั้งไฟประดับนะคะก็สิเป็นไฟแสงสีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังติดไฟอยู่นะคะ แต่ว่าเวทีเรานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่ค่ะ รถคันแดงๆนี่เป็นระบบไฮดรอลิกเด้อพี่น้อง บัดยามนั้นก็เพิ่นก็สิมีให้กดให้โยกเนาะ ประตูก็สิกางปีกออกคือนกนี่ล่ะค่ะ <laughs> นี่ รถคันสีแดงๆคันนี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้เวทีก็เรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือแค่ประดับไฟเนาะค่ะเนาะ ฉาก ฉากสวยๆก็ติดตั้งเรียบร้อย จอ แอล อี ดี เราก็เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ไฟแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ท่านอาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์ ตอนนี้ก็กำลังคุมงานกำลัง อ่า ตรวจเช็กว่าไฟติดตั้งจั่งใด อ่า ตักแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแบบบรรยากาศนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างบนเวที อันนี้เป็นแบบระบบลำโพงไฮดรอลิกคือกันครับพี่น้องคะ ยกขึ้นนะคะ อันนี้ก็กำลังติดตั้งไฟค่ะพี่น้อง
แม่อยากกินตอง
กินส้ม ส้มหยังล่ะ ส้มบักม่วง ส้มบักม่วงหรือส้มอิหยัง
อยากกินส้มมึงอยากกินส้มมึงบอกจะ โอ้
เออ ส้มอิหยัง นั่น
โอทีครับ
โอ้ นี่
เฮ้ยมันเป็นมุก
อันนี้เป็นขั้นตอนการติดตั้ง อิหยังเกาะอ้าย อันเหลือเหลือขั้นตอนเดียวแม่นบ่ คือเราติดไฟติดตั้งไฟแม่นบ่ นี่ แม่ แล้วก็เสร็จมันก็สิรอเช็กระบบเนาะ ขา บ่ คนไข้กินบ่ได้ตั่ว <chuckles> หา เออ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศ บนเวทีเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยก็เหลือแค่ประดับไฟนะจ๊ะ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้องเอ๊ย แล้วก็พื้นที่เรานี่เรียกว่ากว้างขวาง บรรจุคนได้เป็นหมื่นนะคะมื้อนี้เด้อ หม้องจอดรถก็มีนะคะ นี่ ด้านหน้าก็สิเป็นลานจอดรถให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านล่างครับพี่น้องคะบัดนี้ สวัสดีค่ะ โอ้ ตอนนี้หลังเวทีกำลังครึกครื้นพี่น้อง สวัสดีค่ะครูเอ อุ๊ย เกือบ <chuckles> นี่ อันนี้ก็กำลัง อั่น เฮ็ดหยังนี่
อันนี้ของชุดของใครคะ
เขาเรียกหยังเกาะ กำลังจัด จัดล็อกเนาะ อ๋อ จัดชุด แล้วเอาชุดมาแขวนมาอันนี้แม่นบ่ นี่ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเบื้องหลังกำลังจัดชุดนะคะเนาะ
สูตรสูตรน้องกำลังเอาเป็นผมหมู
แม่น <chuckles> แดดนี้แดดกำลังดีเดะนี่
กินได้
หนูแรงกินเลย ขายถูกๆพอละ
บ่นี่ ชุด อั่น สมมุติว่ามีเหงื่อมีหลายเราต้องใช้อันนี้แหม
เนี่ย
สามแจ่วไง
อ๋อ
สามแจ่วบวกแจ่มเด้อ
จากเมื่อยๆเขาต้องกินโสมโอที่
จาก นั่น เลิศอีก
เห็นว่าไงกินโสมเลย
เลิศ
โดมมือละสี่ขวดได้ไหม
<chuckles> เราเนี่ยเกินมาแล้วสองขวดมันสิดีด <chuckles>
สี่
เออ นะคะ นี่ อันนี้กำลังจัด จัดล็อกจัดหยังอยู่พี่น้องคะ ตอนนี้ก็เอาชุดออกมาแขวนมาหยังเนาะค่ะ นี่น้อง อันนี้น้องกอล์ฟนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ เต้นแบบสุดชีวิตมาก เต้นแรง เต้นแบบสุดๆใน เอฟ ซี บอกว่าน้องกอล์ฟเต้นแบบเขาเรียกอะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
เต้น เต้นดี เต้นแรง นี่เห็นบ่ อันนี้ก็จะเป็นน้องกอล์ฟเดี๋ยวมื้อแลงก็สิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เออ เดี๋ยวมื้อแลงอั่น แม่นมาเต้ยเสด็จนำกันเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีก นะคะ อันนี้ก็สิเป็นอั่นเบื้องหลังของทีมงาน อั่น พี่ๆน้องๆทีมแดนเพชรของเรานะคะ ทุกคนขานี่ตอนนี้กำลัง ฮะ อันนี้อิหยัง
อันนี้ไม่ได้แทมค่ะ อันนี้คอนบอยค่ะ
อ๋อ
คอนบอยแก่
<laughs>
เดี๋ยววิ่งหนี
<chuckles> นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องขา ก็ม่วนก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นแบบเบื้องหลังคร่าวๆนะคะ นี่สวัสดีค่ะ นี่เห็นบ่ นี่สาวสวย
บอนบอนบอนนา นานวลโอ้ยโอ้โอ้ยละนา
สวดๆคร
สวัสดี
ป๊าดเสียงคือม่วนแท้
ับ พี่โชคร้องเพลงมวนเด้อวันสันเป็นกำลังใจให้เด้อเสียงเพราะล้ำมวน
นี่ อุ๊ย
วันสัน วันนา
เสียงเพราะมาก อุ๊ย อันนี้พี่ พี่ทีม พี่ทีม ทีมแดน แต่ว่าเสียงป๊าดหายกว่าอั่น เสียงว่าแม่นพ่อพญาแม่นอั่นพระเอกหมอลำพี่น้อง สุดยอดมากเลย สวัสดีค่ะ นี่ นี่ครับพี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังนะคะของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีค่ะ อันนี้ <laughs> ได้หยังกินจ้านี่ป๊าดตำบักหุ่ง <chuckles> หนึ่ง ป๊าดเป็นตาแซ่บร้ายผักอันนี้เนาะ
โอ้ย
กินมาเลยครับอันนั้นล่ะพักเอ่อ
<chuckles> เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องคะเดี๋ยวให้ เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะจ้านี่ ป๊าด เราเจออัน เราเจอแดนชายแท้
สวัสดีครับ
อันนี้
สวัสดีช่อง โมมี่ คำคูณ ลำเพลิน Official
อา
อืม ทีมงานโสมแบบแบวๆฮะ
ตานี่คือได้นอนหรือยังเนี่ย ตานี่ได้นอนหรือยัง
ดูตาก่อน
<chuckles>
กับบ่ทันได้นอนปานใดพี่น้อง
แม่น อันนี้น้องสกาย แดนหญิงหรือแดนชายเนี่ย
แดนทอม
แดน <laughs> เหลือนทอมบาซาน
เออ
โอเค เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบรรยากาศก่อน
พูนไปยืนกอเต้นให้พูน
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆจ้า อ๋อนี่เราเจอแล้ว อันนี้ตัวตึงของสาวน้อย น้องโน้ตมีแต่คนชม
จริงเหรอคะ
น้องโน้ตมีของ
มีของมีอะไรคะ
มีของของอย่าง <laughs> บ่แม่น
มีอะไรคะ
เขาบอกว่าอันความสามารถสุดยอด อันตลกไงเมื่อคืนนั้นที่เล่นน่ะเออ เอฟ ซี บอกเออใช่ เล่นดีหัว หัวจนเมื่อยว่าสั่น
บอก
แม่น
แมนวานอ
อีหลี
นี่ซบตาแล้วตาบอดนะคะนี่
บ่ได้ซกตาบ่ได้ซกตาเอาอีหลี
ตาบอด ตานะคะขอบคุณค่ะ
นี่อันนี้ น้องโน้ตนะคะ โอเค เดี๋ยวให้น้องโน้ตไปจัดของก่อนเนาะโอเค เอาละค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็สิเป็นแบบว่า บรรยากาศแบบ โดยโดยโดยรวมบรรยากาศคร่าวๆหลังเวทีตอนช่วงที่ อั่น หมอลำเราสิทำการแสดงก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ จ้า นี่ สวัสดีค่ะ จัดล็อกเสร็จยังเนี่ย
ยังเลยเพิ่ง
ยังเพิ่งมาอ๋อ
เพราะว่าเพิ่งลงรัง ขอทางหน่อยค่ะ
นะคะ
เพิ่งมาถึงเหรอ
เพิ่งมา เพิ่งมา อ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ อั่นทยอยถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเนาะก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน Official ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ